ตอนแรกอะค่ะอาการหนักมากปวดหัวเข่าได้มาทานเบต้าแคลได้สักไม่ถึงสองเดือน
อืม ครับ
อาการปวดอาการดัง
ครับ
หายไปค่ะ
ครับ
แล้วดีขึ้นเยอะเลยใช้ชีวิตประจำวันสบายมาก
โอ้โฮ
จริงๆผมมีปัญหาเรื่องกระดูกอะครับ
ครับ
ฮะเนื่องจากว่าเป็นนักฟุตบอลพอเราเลิกเล่นอายุมากขึ้นเนี่ย
อ๋อ อ๋อๆ ๆ ๆ ๆ
มันก็จะปวดข้อปวดกระดูกฮะจนกระทั่งญาติๆนะครับ
อ๋อ ครับ
แนะนำให้ลองทานดู
ครับๆแล้ว
พอทานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นครับ
เมื่อก่อนอะนะคะแบบยืนทำกับข้าวเดินขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยดิฉันจะปวดหัวเข่ามาก
ครับ ครับ ครับ
แต่ตอนนี้นะคะสบายมากค่ะอาการปวดนั้นไม่ไม่มีอีกเลยอะค่ะ
ไม่มีอีกเลยเหรอครับ?
ค่ะลูกสาวบอกว่าคุณแม่กลับมาเป็นสาวอีกครั้ง <laughs>
<laughs>
ขยับตัวเนี่ยลำบากมากเลยค่ะ
ครับ
ปวดแข้งปวดขา จะเดินไปไหนก็เดินลำบากก็ไม่อยากจะไปไหน
ครับ
บ้านสามชั้นนี่ขึ้นไปไม่ถึงเลยค่ะอยู่ในชั้นล่างชั้นเดียวพอเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่ทานเบต้าแคลไปอะค่ะ
ไม่ถึง อ๋อ ครับ
เดินริ้วเลยค่ะไปเที่ยวกับลูกเดินนำหน้าไปเลยค่ะ
โอ้โฮ <laughs> ลูกตามไม่ทันเหรอ
มาไม่ทันเลยค่ะ <laughs> ว่าแม่หายไปไหน
<laughs> นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ได้สัมผัสกับลูกค้าของ Betacal นะครับ เข้าใจแล้วล่ะครับว่าทำไมสินค้าถึงได้ขายดี เพราะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อทานแล้วเนี่ยอาการดีขึ้น อาการปวดตามข้อตามกระดูกนี่หายไป และทุกคนก็ยังจะบอกต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนอื่นต่อด้วยครับ รีบโทรเลยนะครับ เบต้าแคลช่วยคุณได้